สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำไมเราถึงต้องมาไหว้พระที่นี่
ก็เป็นวัดที่ ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายเราเราที่ เราก็เลย
มาที่นี่
ทำมาสักการะหลวงพ่อประจำ
เพราะพ่อเราว่าย่าปู่ย่าตายายก็มาไหว้ที่นี่
อืม
ตั้งนานแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะสมัยก่อนเขาเขามาไงเขามาเรือใช่ไหม
เพราะขึ้นปู่ย่าตายายเขามาทางทางเรือแล้วขึ้น
อืมแล้วทำไมเขาถึง
ขึ้นหน้าวัดกันด้วย
แล้วทำไมเขาเลือกวัดนี้อ่ะ
ก็ หลวงพ่อหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อที่ มีบุญบารมีแล้วก็หลวงพ่อเป็นคนสุพรรณด้วย
อ่ามีมีอะไรเชื่อมโยงอ่ะ
อืมก็คือก็คือ ก็คือหลวงพ่อพาไปดูที่ว่าที่ว่าสมัยก่อนเขามากันยังไง
อืม แต่โอมองค์อันนี้คือเราจะไปไหนเนี่ย
ไปดูท่าท่าน้ำวัดที่สมัยก่อนเขาจะไม่มา
อ๋อคือจะพาไปดูที่ย่านั่งเรือมาเนี่ยเหรอ
ขึ้นขึ้น ใช่ใช่ขึ้นทางเรือ ถ้าเป็นรุ่นสมัยพ่อก็มารถเมล์
อ๋อ
นั่งรถเมล์มาแล้วก็เดินเข้ามาทาง ทางหน้าข้างข้างหลังวัดหน้าวัดจะอยู่ ท่าน้ำ
อืม
โอ้โหพระองค์ใหญ่
โอ้โหใหญ่จริง ใหญ่มาก
ครับ
แต่โอมโอมมาคราวก่อนโอมยังไม่เห็นคนต่างชาติมาเยอะเท่านี้มาก่อนเลยแต่เหมือนรอบนี้คนเห็นคนต่างชาติเยอะคนจีนคนญี่ปุ่นคนคนขาวเนี่ยเยอะมาก
อืม อย่างนี้เจริญมากแล้วแบบ
อืมสมัยก่อนพ่อมาเป็นไง
ก็ ก็เจริญนะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขนาดนี้
อืมโอ้โหอันนี้ยังไม่เห็นนะครับก่อนเลยโอมไม่ได้มาวะ
เจดีย์นี้หลวงพ่อตรงนี้พระนี่พระใหญ่พ่อพ่อก็ยังไม่ค่อยได้มาเลย
อ่า เยอะมากแล้วนะ
อืมเพราะสมัยก่อนญาติจะต้อง พามาเลี้ยงพระเลี้ยงอะไรวัดปากน้ำตลอด
อ่า
พอเลี้ยงพระกัน แต่ว่าก็ทำบุญแล้วก็ ทีนี้เราไม่ค่อยมีเวลาอยู่ไกลก็ทำบุญเลี้ยงพระแต่ว่าถึงเวลาก็จะจะเลี้ยง
อืม
มีเลี้ยงพระเพลทุกวัน
อืมเมื่อกี้เรามาตอนกลางวันพอดีเขาก็มีเลี้ยงข้าวเลี้ยงพระ
เลี้ยงพระเพล
เลี้ยงพระเพลไม่ได้เลี้ยงข้าวคุณ
ท่าน้ำอยู่ตรงนั้น
อ่าดูไหมล่ะ
ไปดูเดี๋ยวไปดูท่าเรือ คนเยอะ อืม หลวงพ่อก็เพิ่ง
แต่ดีนะตอนนี้อากาศมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
อืม
โอเคอะ
อากาศดี
อย่างนี้ป้ายที่ไทยก็จะเป็นแบบมีป้ายจีนป้ายญี่ปุ่นอะไรแปะไว้หมดแล้ว นี่เราเดินเข้ามาได้ไหมน่าจะมาแล้ว อ่านี่ไงท่าน้ำที่พ่อบอกว่าสมัยก่อนเขาจะมาวัดเนี่ยเขาจะมาขึ้นท่าน้ำกันนะครับ ว้าว
น่าจะเป็นคลองภาษีเจริญไม่รู้ใช่ป่ะนะ
อืม ก็น่าจะใช่นะพ่อ
อืม
โหแล้วข้างๆก็ปรับเป็นมีคาเฟ่อะไรนั้นเนี่ย
แต่มันมีเป็นเรือยาวนะเรือเขาเราวิ่ง
เนี่ย
ท่องเที่ยวคนที่เที่ยวก็ชอบนั่งเรือเที่ยวที่นั่งที่นั่งเรือนู่น
อ่า
เนี่ยเรือที่จอด แต่แต่ก่อนเป็นเรือยาวนะ
ไม่รู้มีใครในช่องเคย มาที่วัดนี้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าจริงๆพ่อเคยพ่อพาออกมาตั้งแต่ตอนไม่นี่ มันก็ตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่ว่าก่อนจะไปแคนาดาเราก็มาวัดนี้ทีหนึ่งใช่ไหม โหใหญ่มาก
อืม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
อืม
มีป้ายจีนอ่ะ
ฝั่งตรงนั้นเป็นที่จอดรถ เดินเข้าไปทางไหนนี้
อ่าแล้วข้างในนี้ก็คืออะไรอ่ะลงลง
เนี่ยชื่อพระพุทธธรรมกายเทพมงคล
คนเขาก็ยังจะขยายเรื่อยๆนั้นเนี่ย
อืมเขาก็พัฒนาไปเรื่อย ที่มันก็น่าจะเต็มที่แล้วล่ะ เพราะว่าวัดก็มีที่แค่นี้
อืม คือเหมือนทางเข้าอ่ะเล็กนะแต่ว่าพอเข้ามาข้างในก็คือใหญ่มาก เย่
อย่างบางทีถ้าเกิดเป็น
มาแล้ว
ใส่เสื้อเชียร์ก็ยังถูกหน่อย
อยากซื้อเสื้อใหญ่อยู่ อืม เฮ้ยของพ่อชามะนาวไหมเหรอ
อืมอ๋อ พ่อมีแล้ว
คือร้านเนี้ยมากินตั้งแต่เรียนอยู่ที่อัสสัมก็คืออันนี้มันร้านค้าอัสสัมเหมือนก็เลย มาแวะร้านนี้บ่อย ข้าวหมกไก่อร่อยมาก นี่เลยครับก็ ชื้อ ไม่ได้กินนานมาก อือหือ คือตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นนทบุรีแล้วจริงๆชีวิตโอมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตอนน่าจะเรียนตอน มหาลัยนะแต่ว่าจริงเรียนอยู่รังสิตแต่ว่าก็กลับมาบ้านอยู่ที่นนทบุรี แต่พ่ออยู่ที่นี่มาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่ประถมอ่ะเพราะว่ามาเรียนที่นนท์ เขาว่าจะเดินเซียนหน่อยเพราะว่าเขาจะรู้ว่าร้านไหนอร่อยร้านไหน ข้าวเหนียว
สังขยาสองเหลืองแล้วก็ปลากุ้งอย่างละหนึ่ง
โอเลเซอร์ไม่เท่าไหร่สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ โอ้ยจริงๆมีอะไรเปลี่ยนไปไหมหน้าโอม คือตอนนี้มาเลเซอร์ไฝออกไปนะแล้วก็เพิ่งเสร็จเลยทุกคน เจ็บเจ็บแค่ตอนแบบเขาฉีดยาชาให้แบบสองจึ๊กอะ แม่งเหมือนแบบโอ้โหอะไรไม่รู้อะอมอมไม่เคยทำแบบหน้าอะไรมาก่อนใช่ปะ แล้วพอมา มาเจออันนี้คือแบบโอ้โหโคตรเจ็บเลยตอนฉีดยาชาแต่ว่าตอนตอนที่เขายิงอะอีมันคือกลิ่นแบบกุ้งเผาเว้ยแต่มันคือเนื้อเนื้อเราอะเผาอยู่ แล้วยิงแบบยิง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 พุนเลยอะ โอ้ยทุกคน โอเควันนี้ไม่มีอะไรเลยวันนี้ก็คือ มาเอาไฟออกสองอัน แล้วก็เท่านั้น คือที่เราเข้าไปนานๆอะแม่งไม่ได้แบบเข้าไปทำอะไรนานเลยนะ
เออ
ให้ให้ให้กูนอนนอนรอเกือบสิบนาที
ยาชาออกฤทธิ์
ไม่ใช่ให้นอนรอสิบนาทีปุ๊บ เรานอนอย่างเงี้ยเราเล่นเราจะหลับแล้วนอนหลับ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 เขาก็เข้ามาปุ๊บเข้ามาวันสามคนแบบเหมือนมารุมอ่ะ มาปุ๊บไม่ทำอะไรเลยนอนปุ๊บฉีดยาชาปุ๊บ
เขาคุยไหม
รอประมาณ ไม่เขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าจะเจ็บนิดนึงนะอะไรเงี้ยฉีดเขาบอกเราบอกเออเขาบอกเขาฉีดยาชาปุ๊บ
สวัสดีครับ
พักพักยิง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 ล่างเสร็จปุ๊บสลับมาบนบอกว่าล่างลึกหน่อยเขาก็เล่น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 ให้ปุ๊บ อีกสักพักหนึ่งเหมือนจะชาล่างล่างแม่งหายไปละ
คืออะไร
เขาก็ยิงยิงยิงล่างโอ้โหทีนี้แม่งเจ็บเจ็บเจ็บ
หมายถึงยิงอะเหรอ
เออ
ยิงเลเซอร์ออก
คือเหมือนยาชาเขาเขาเขาก็เขาก็เล่นเล่นอยู่ข้างบนใช่ไหมปุ๊บแล้วแล้วข้างล่างยาชาเริ่มหมดละ
เริ่มเบา
ยิงยิงโอ้โหทีเนี้ยแม่งแสบแสบแสบ
เจ็บเจ็บแสบเหรอ
แล้วก็แล้วอืมได้ครับ
ไม่มันมันเป็นแบบจี๊ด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 อย่างงี้ปะ
เหมือนอีฟแบบ เหมือนอีฟเอาเล็บอย่างเงี้ยใช่ปะหยิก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 
เออแล้วจิเออเออเออมันยิบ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 อย่างงี้
เออ แล้วพอยิงเรื่อยๆปุ๊บพอทีนี้ มือมาบนต่ออีกบนแม่งก็เหมือนเริ่มจะหมดได้ยาชา
เออ
แล้วก็คิดคิดในใจหืมถ้าแม่งยิงไม่หมดแล้วกูต้องไปยิงยาชาใหม่อีกรอบบอกเขาขอพอแค่นี้ดีกว่า กลับดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ แต่เขาก็ยิงยิงแล้วเขาถามว่าเป็นไงบ้างครับตอนนี้โอ้โหพี่บอกพี่ตอนนี้ล่างอ่ะยาชาหมดหมดนะ เราก็คิดในใจหืมถ้าแม่งยิงยาชาอีกกูคงไม่ไหวละ แต่บอกเราก็บอกว่าอืมแต่ไม่เป็นไรละ ถ้าถ้าถ้าล่างล่างล่างมันมันไม่ไม่หมดก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมพอละ เขาบอกอ๋อโอเคเขาเขาเขารีบยิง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 เหมือนรู้ว่าเจ็บอ่ะ
เออ
ทีนี้ปุ๊บ เราก็เลยเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็อะไรก็ไม่รู้บอกอาจจะต้องมาซ้ำนะรอบหน้า โอเคใจแล้วโอ้โห ยิงไม่เท่าไหร่ตอนนี้คือในยาชาเหลือแล้วบอก พี่ตอนนี้ยาชาเหลือไหมยิงเพิ่มไปเลย หมายถึงว่าถ้ามันยังไม่หมดฤทธิ์อ่ะก็ยิงยิงไปเลย เขาก็ยิงยิงยิงนั้นโอเคเราก็เสร็จหมดแล้วออกจบ
แต่เขาบอกว่าเขาเคลียร์ให้หมดแล้วอาจจะเหลือนิดนึง
เออ แต่เหมือนหมออยากจะให้กูมาซ้ำไง
อ๋อเหรอเขาพูดเหรอ
เออแต่แต่เราบอกไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไร
อ๋อ
โอเค
โอเคโอเค
ประมาณนี้ทุกคนเล่าเล่าสาเหตุภาพเลย ไป